ลงมาที่หุ้นกันบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเอ่อ ที เอฟ เอ็ม Report ของเราเปิดสัปดาห์นะครับนั่นก็คือเอ่อเราเริ่มเห็นการอัปเกรดโอ้โหแต่มันอัปเกรดแบบน้อยมากครับแต่ไม่เป็นไรไอ้ฝั่ง downgrade เวลาเราพูดฝั่งอัปเกรดเราก็ต้องพูดบ้างนะนะครับนั่นก็คือเอ่อ EPS นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับล่าสุดถูกอัปเกรดขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ week on week นะครับหลังจากที่โดน downgrade มา สิบเอ็ด สัปดาห์ติดต่อกันนะครับล่าสุด นะครับ ถูกอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับโดย sector ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับเป็นหลักๆคือเป็น sector แบงค์ นะครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ buy idea สำหรับการอัปเกรดในรอบนี้ นะครับเราอาจจะยังไม่ได้ buy idea นะครับคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นบรรดา consensus นะก็คือกสิกรเราคือหนึ่งในนั้นนะแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะมีโบรกเกอร์ทั้งต่างประเทศในประเทศอีกหลายโบรกเกอร์ไปหลายสิบโบรกเกอร์เลยเขาทยอยอัปเกรด downgrade นะครับเอ่อหลักๆเลยในรอบนี้เนี่ย นะครับเอ่อการอัปเกรดนะครับเอาตัว EPS ก่อนนะนะครับเอ่อในฝั่งของตัว EPS อัปเกรดเนี่ย หลักๆเลยคือมี Centel นะครับมี KBank มี เอส ซี บี มีกรุงไทยมีคาราบาวมี ซี พี โอ มี บี บี แอล มี Tisco มีเกียรตินาคินแล้วก็ ที ที บี ก็จะสังเกตได้เลยว่าเป็นฝั่งแบงค์นะแต่คุณจะสังเกตได้ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะนะครับ ศูนย์จุด เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ กันเป็นส่วนใหญ่สำหรับในฝั่งตัว EPS นะครับซึ่งผมก็ไปนั่งอ่านบทวิเคราะห์นะครับของบรรดาคนที่มีการอัปเกรดเนี่ยนะครับก็คือผมคิดอย่างนี้คือเขาไม่ได้อัปเกรดบน earnings นะครับแต่ว่าเขาอัปเกรดบน yield ซึ่งอันนี้แล้วแต่เลยนะคือแต่ละค่ายจะออกมาให้ความเห็นแตกต่างกันไปก็อันนี้ก็คือเป็นมุมมองซึ่งเป็นเสน่ห์ นะครับเขาบอกว่าตัวแบงค์เนี่ยนะครับตอนนี้โซนของ dividend yield เริ่มมีความน่าสนใจเขาพูดไปในประเด็นนั้นนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น flow นะที่อย่างน้อยๆเป็นตัวค้ำให้ตัว EPS เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่downgrade นะครับเอ่อก็จะเป็นในฝั่งของตัว โอ อาร์ นะครับในฝั่งของตัว จี เอฟ พี ที Global Home Pro แล้วก็ Mega นะครับอันนี้ในทั้งในฝั่งของ EPS แล้วก็ทั้งในฝั่งของตัว Target Price นะครับ อ่ะ เราลงมาดูในรายละเอียดแล้วดูในเทรนด์กันบ้างว่าเทรนด์มันเป็นยังไงนะครับสำหรับในฝั่งของตัว sector แบงค์นะครับชาร์ตซ้ายมือนะครับเราเป็นการเปรียบเทียบเทรนด์หกเดือนย้อนหลังนะครับระหว่างตัว target price นะครับกับในฝั่งของตัว earning revision นะครับอ่าแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าเทรนด์ของเขาเนี่ยนะครับเริ่มเอ่อถามว่าเทรนด์เป็นยังไงก็คือเป็นลักษณะแบบเอ่อเป็นอย่างเงี้ย นะครับเป็นอย่างนี้ นะครับนั่นก็คือการ downgrade แบบหนักๆแรงๆเนี่ยผ่านไปแล้วในช่วงกันยาตุลา นะถามว่าทำไมกันยาตุลาเนี่ย downgrade แบบหนักๆนะครับเอ่อเพราะว่าหมายถึงว่าการ downgrade เนี่ยโดน downgrade ไปในช่วงที่ผ่านมาแล้วตอนนี้เริ่มเริ่ม soft ๆเห็นไหมครับเริ่มมีการกระจุกตัวแล้วนิดนึงก็เพราะว่าอันนี้มันมีเรื่องของตัว บี โอ ที rate cut การประชุม นะครับในเดือนตุลานะครับที่ surprise cut นะครับนักวิเคราะห์เลยเนี่ยเลยมีการปรับประมาณการกำไรนะครับลงซึ่งถ้านับเป็น full years เนี่ยยี่สิบห้า basis point ของ บี โอ ที เนี่ยสะท้อนผ่าน สิบสองจุดห้า ของ เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยมันจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ downside กลุ่มธนาคาร นะมันจะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ downside ของกลุ่มธนาคารนะครับ เรากำลังจะบอกกับทุกคนว่าเอ่อ ถ้า บี โอ ที รอบนี้นะครับเอ่อคง rate นะครับแล้วก็อาจจะส่งสัญญาณใดๆก็ตามเนี่ยนะแต่ว่าเรามองว่าปีหน้าเนี่ยมันยังมีโอกาสในการ cut สองครั้งอยู่ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าอะไรเรากำลังจะบอกว่านักวิตลาดตอนนี้ทำกำไรของกลุ่มธนาคารเนี่ย cut หนึ่งครั้ง นะแต่ว่าถ้าปีหน้า cut สองครั้งจริงก็คือกุมภาครั้งหนึ่งแล้วก็กลางปลายปีหน้าครั้งนึงเนี่ยมันก็จะมีอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็น downside สำหรับกลุ่มธนาคาร นะครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า flow downgrade เนี่ยยังไม่จบ นะครับ flow downgrade เนี่ยยังไม่จบ นะครับอ่ะแล้วก็มาดูอีกอันนึงนะครับเรามีการวิเคราะห์ทั้งในเชิงของตัว target price กับ อี พี เอส อีกอันนึงก็คือตัว เอ็น วี ดี อาร์ holding กับ อี พี เอส ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่า มันเป็นศาสตร์ที่เอาสามารถเอาเอา tactical call เนี่ยมาวิเคราะห์รวมกันได้ว่าเอ้ย ส่วนใหญ่เนี่ยในฝั่งของตัว year to date เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยนะครับมันเป็นอาจจะส่วนหนึ่งมันเป็น foreign holding ก็ได้หรืออาจจะเป็นการถือครองของนักลงทุนต่างชาติข้ามมาเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่า มันเวลากลุ่มแบงก์มันมีการ downgrade อี พี เอส ลงมาเนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ เอ็น วี ดี อาร์ holding เนี่ยมันก็เริ่มมีการลดสัดส่วนการถือครองลงมา เห็นไหมครับเนี่ยเริ่มลดสัดส่วนการถือครองลงมาอันนี้ก็ต้องระวังนะครับส่วนอีกอันนึง ที่ยังดูแบบเหนื่อยๆอยู่ นะครับอย่างของแบงก์เนี่ยอาจจะ downgrade จบละนะครับแล้วก็ไปดูอีกทีนึงคือปีหน้านะครับว่าปีหน้าจะโดน สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าปีนี้คงจบแล้วนะครับแต่ของ Energy เนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ค่อนข้างชัดนะครับว่าก็เป็นลักษณะแบบนี้เลย สวนทางกันก็คือยังโดนต่อเนื่อง นะครับยังโดนต่อเนื่อง นะครับและที่สำคัญเลยคือ เอ็น วี ดี อาร์ Holding เนี่ยนะครับแชร์ไอตัวการถือครองของนักลงทุนต่างชาติอันนี้ผมนับ year to date นะผมนับ year to date นะเห็นไหมครับว่าลดลงมาเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือกลุ่มพลังงานเนี่ยโดน downgrade ไปเนี่ยนะครับประมาณเอ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามชาร์ตขวามือนะ อี พี เอส เส้นสีเหลือง ในขณะเดียวกันเวลาโดน downgrade ลงมาแรงๆเนี่ยนะครับ เอ็น วี ดี อาร์ Holding ก็เทมาตลอดทาง นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยดูไม่ดีไอ้ที่ถ้ากราฟอันไหนเป็นอย่างเงี้ยถ้ากราฟทั้งเกือบสองคู่เนี้ยเป็นเป็นแบบเนี้ย sideway down กับ sideway down แบบเนี้ยสองฝั่งเนี้ยอันนี้ยังดูไม่ดีคือคุณอย่าเพิ่งไปรับของ อันนี้คืออ่านเทรนให้ดูนะอ่านเทรนให้ดูว่าเป็นลักษณะแบบยังไม่จบรอบของการ downgrade แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ Holding ยังเป็นลักษณะของการเทอยู่ นะครับยังเทอยู่นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ sector healthcare นะครับตัว sector healthcare เนี่ยอันเนี้ยต้องบอกกับนักลงทุนนิดนึงว่ามันก็ เอ่อยังไม่ชัดเท่าไหร่ คือเริ่มเห็นการขายทำกำไร นะครับกลุ่ม healthcare เนี่ยผมใช้คำนี้แล้วกันว่าต้องเลือกตัวเล่น ถ้าอ่านเกมแบบนี้นะไอ้อย่างพลังงานเนี่ย across the board ทาง sector นะอย่างแบงก์อย่างเงี้ยลดดอกเบี้ยโดนเกือบหมดนะครับแต่ healthcare เนี่ยกำลังจะอ่านแล้วกำลังจะบอกว่าอะไร เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ย มันเริ่มโดน downgrade ตัว target price กับ earning ลงพร้อมๆกัน แล้วมันดันโดน downgrade จากฝั่งบวก มาเป็นฝั่งลบ เห็นไหมครับ ไอ้เมื่อสักครู่เนี่ยไอ้พลังงานเนี่ยมันลบแล้วมันลบมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แต่ healthcare เนี่ย จากบวกมาเป็นลบ ซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยเกิดขึ้นมาในอดีตนะ เพราะว่าหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยบ้านเราต้องเป็น healthcare base บ้านเราต้องเป็น tourism base ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในฝั่งของ เอ็น พี ที อาร์ Holding เนี่ยมันก็มีการซื้อถือครองสัดส่วนมันก็เพิ่มเติมขึ้น นะครับแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบเริ่มแบบโดนโดนโดนมาบ้างโดนมานิดหน่อย นะครับซึ่งถ้าเราลงไปดูในรายตัวเนี่ย นะตอนนี้หลายคนที่มีการ downgrade นะครับก็คือ บี เอช เป็นหลัก นะครับตอนนี้เอาเอาแบบเอาแบบหลักๆก่อนเลยนะก็คือมีความกังวลเรื่องของการแข่งขัน การแย่งลูกค้า แล้วก็demand ใหม่ที่จำกัด แล้วก็การเพิ่มขึ้นของ gross profit margin ที่ room มันเริ่มเต็ม นะครับ บี เอช เนี่ยก็เลยเป็นตัวนำตัว healthcare ลง นะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรมากยัง maintain อยู่เมื่อเทียบ percentage กับตัว บี เอช นะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือ downside ของกลุ่ม เอส เอส โอ ในไตรมาส สาม กับไตรมาส สี่ ที่ดูเหมือนจะเป็น downside นะที่ earning คาดการณ์ว่ามันควรจะดีกว่านี้สำหรับ บี ซี เอช ใน คิว สาม แล้วควรจะฟื้นใน คิว สี่ ปรากฏมันไม่ได้ฟื้นไปดูอีกทีนึงคือปีหน้าเลย นะครับเลยเห็นว่ากลุ่ม healthcare ก็เหนื่อยหน่อย นะครับในรอบนี้ นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งอ่าอันนี้ก็คือภาพรวมนะของตัว ที เอฟ เอ็ม นะซึ่งเดี๋ยว paper เนี้ยทุกวันจันทร์เนี่ยเราจะมาอ่านให้กับทุกคนดู เพื่อเราจะได้วางแผนว่าเฮ้ยใครที่อยากรู้เทรนด์เนี่ยนะครับในเรื่องของ earning ในเรื่องของการถือครองของทุนต่างชาตินะครับแล้วก็ตัวตัวภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย paper ฉบับนี้เรากำลังจะบอกว่าให้อยู่ในกลุ่มนะครับอย่างพลังงานเนี่ย wait and see ไปก่อนนะครับเพราะพลังงานเนี่ยพี่ปุ๊กับทั้งนักวิเคราะห์ทั้ง sector เนี่ยมองคล้ายๆกัน ส่วนแบงก์เนี่ยเห็นอัปเกรดมาบ้าง แต่อันเนี้ยสวนทางนักวิเคราะห์เรา นักวิเคราะห์เรามองว่ายังไม่ถึงเวลาและมีมุมมอง negative view สำหรับ sector แบงก์ถึงแม้เขาจะถูกอัปเกรดขึ้นมาจากมุมมองปันผลนะครับส่วนโรงพยาบาลอันนี้เราต้องเลือกตัวเล่น นะครับเราก็ต้องเลือกตัวเล่นคือตัวเอ่อเลือกตัวเล่นอย่างตัวเนี่ยพระรามเก้าหรือ อาร์ เจ เอช นะครับคือ sector เนี่ยมันโดนจริงแต่มันโดนแบบบางตัวมันไม่ได้โดนครบทุกตัว เพราะฉะนั้น paper ฉบับนี้ ที เอฟ เอ็ม เราสรุปภาพรวมประมาณ สาม ประเด็นนี้ นะครับ